นะครับ โอเค แล้วก็ กดคำว่า นี่ฮะแทงหวย หรือใครชอบเป่ายิงฉุบก็เล่นได้นะครับ หวยรัฐบาลนี่นะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับหวยรัฐบาลไทย เว็บนี้นะครับ จะมีกลุ่มปิดนะครับในห้อง VIP นะครับสามารถเข้าร่วมกลุ่ม LINE ก็ได้นะครับซึ่งเขาจะมีหวยเด็ดๆส่งมาให้เฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปได้นะครับแต่ผมเข้าไปแล้วนะครับ ก็เลยปิดออกนะครับระบบเขาจะถามเรานะครับ โอเคผมจะแทง2ตัวนะครับ2ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็กลับด้วยนะครับ โอเคมันมีรายการเก่าที่ผมค้างไว้นะฮะเดี๋ยวผมล้างข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ ล้างข้อมูลก่อน จะได้ทำให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคเอาใหม่นะครับเมื่อเรากดเข้ามาคำว่าแทงหวยมันจะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ พอเราจิ้ม2ตัวบน มันก็จะเป็นสีทึบๆเห็นไหมฮะ2ตัวล่างมันก็จะเป็นสีทึบๆแล้วก็2ตัวกลับก็จะเป็นสีทึบๆแบบนี้ นะครับโดย ตัวเลขที่ผมจะแทง ก็จะมี28เราพิมพ์แค่28นะครับเพราะมันกลับให้อัตโนมัติ เรากด2ตัวกลับมันจะกลับให้เรานะครับ2882ทันทีเลย ครับ แล้วก็67นะครับ68นะครับผมแทงแค่นี้นะครับผมจะซื้อแค่นี้ นะครับหลังจากที่เรากดตัวเลขเรียบร้อย ให้กดใส่ราคาครับ ราคาเขาก็จะบอกนะครับ อย่าง28น่าจะเป็นเลขอันหน่อยๆนะครับเพราะปกติอัตราการจ่ายเนี่ยบาทหนึ่งจ่าย90แต่นี่เขาจ่าย80บาทนะครับ อันนี้ก็คือวันที่31นะครับแต่ถ้า ไปซื้อในวันที่1อาจจะเหลือครึ่งหนึ่งของ90ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นรีบใส่ราคาไว้เลยนะครับผมแทงตัวละ10บาท นะครับ กดเลข10บาทเลยฮะหรือ เราจะมา แก้ไขตรงนี้ก็ได้ใส่ราคานี่นะฮะ10บาทแล้วก็พิมพ์10เข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็กดส่งโพย รอสักครู่นะครับ เครื่องผมอาจจะช้านะฮะ ค้าง โอเคมันช้านิดนึงไม่เป็นไรครับ ผมแทงไปทั้งหมด12ตัวเลขนะครับ ก็ตัวละ10บาทก็ทั้งหมด120บาทเราก็กด ยืนยันการส่งโพยนี่เลยครับเพื่อนๆรอสักครู่ครับระบบกำลังประมวลผล นะครับ อาจจะหน่วงเวลานิดนึงนะครับ แต่ก็เป็นวิธีการที่ดีนะครับ โอเค อันนี้เราส่งโพยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับการฝากเงิน แล้วก็การซื้อหวยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ สนใจยังไงสมัคร ก็เดี๋ยวผมฝากลิงก์นะครับ ในการสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชค